รักเธอนิรันดร์ละครเรื่องรอยรักรอยอดีต
อืม
Music
ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์
รู้ไหมเนี่ยเพลงของใครรู้ไหมลูก
ของพี่ที่เขาเอ่ออยู่ในเทพลีลาครับ
พี่ปิงปองธีรศักดิ์อ่าเพลงต่อไป
อ่าพี่ปิงปองพี่ปิงปองครับผม
Music มาฮะ
อุ้ย ผมจะนั่งหรือผมจะยืนดีอะ
แล้วแต่ได้หมด
ยืนดีกว่า
เมื่อใดที่ลมพัดให้ผ่านมาหน่อยได้ไหม อยากให้คืนวันที่ดีเหล่านั้นได้หวนมา เมื่อใดที่ลมหวนที่เธอจะกลับมาหา เฝ้ารอเวลาที่ลมแห่งรักนั้นพัดพา มาอีกครั้ง
ทำไมมันดูร้องสบายแต่มันเพราะอ่ะ
ฉันชอบมากฉันชอบมากเรื่องนี้
โอ้ ยขอบคุณครับขอบคุณฮะ
เออพี่ว่านะ เก็บไว้ใน YouTube แบบให้คนมาเปิดฟังแบบยาวๆ
จริง
เหรอฮะ
อ่ะได้เลย
แต่ช่วงนี้เสียงผมล้าพี่
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
เสียงผมล้า
อันนี้เล่าหรือบลัฟลูก
ไม่ไม่ จริงๆผมก็จริง
เสียงเสียงเองล้าเนี่ยดีกว่าเสียงพวกพี่ร้อยอีกนะ
ใช่เสียงล้าเสียงล้า ไม่ไม่
เออเพลงละครต้องเขาจริงๆ
เออ
เพราะหนึ่งบูมเป็นคนร้องเพลงและเข้าใจและเสียงเขาสื่อสารจนมีผลงานเพลงละครเยอะ
ใช่ เนี่ยก็คืออีกเพลงหนึ่งที่